Pathetic, Nero.
มา สำหรับ mission ที่ สองนะครับผม เราก็เริ่มกันเลยนะฮะ ไป แหมบังคับไม่ให้วิ่งเร็วซะด้วย Come on โอ้ง่ายจัง ไม่ตายซะด้วย Come on ชึบชึบวู้ฮู้ จัดเมนคาร์ด ไหนหมดยังเหลือตัวนึงนี่นั่นไง ฟิงวอยสแลดอ่ะจบแล้ว ไม่เป็นไรครับเราได้เกรดเดวิทิเกอร์พอดีเป๊ะๆเลย <laughs> เพราะงั้นสบายใจได้ บางคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมเปิดคลิปนี้มาถึงไม่มี cutscene ที่ดูไม่ต้องห่วงครับผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง แต่ก็ต้องบอกว่าบางอันมันไม่มีจริงๆนะ บางอันคือมีไม่มีครับไม่รู้จะเล่นอะไร <laughs> ไปเลย Dragon Rising Come on Cut into ตาย <laughs> เก็บดาบด้วยไม่งั้นไม่เฟี้ยว
Let's have some fun.
ยังไม่ทันจะจบท่า farewell เลยแม่งตายก่อนละ <laughs> เวอร์จิลแม่งแรงมากนะครับต้องยอมจริงๆภาคนี้ ไป ผมจะโดน damage ได้ไหมนะตรงนี้ <laughs> ไม่แน่นะครับอาจจะโดนไม่ไม่ได้แตะเอ่อก็สักพักหนึ่งสำหรับบอสตัวนี้นะ ตรงนี้จะเป็นคัดไปเลย เอาหมดแล้ว
Go to hell.
It's over.
เราไปสแลชรัวๆครับผม
You're finished. Shall I entrust you?
ชึบ หลบได้ ชึบ ตาย Come on man Don't wasting my time you know ไปครับ ทีนี้ก็เข้าโรงแรม แม่ แต่จริงๆเราน่าจะเตรียมของเอาไว้นะ ใช่ปะ เราน่าจะเตรียมของเอาไว้ทำให้เวอร์จิลแบบสามารถขึ้นไปยืนรอดันเต้จาก ข้างบนต้นแครบลอสได้แบบ นานๆไง เออ ผมคิดว่าน่าจะดีนะ อย่างเช่นเก้าอี้ไง <laughs> ผมมองหาเก้าอี้ก่อนนะครับผม อ่า ระหว่างหาเก้าอี้เรามาเจอ ผู้บุกรุก
Now you
มาถึงต่างระดับ
don't move. You're finished. Die. Go to hell. Stop. Out of
ไอ้หนีเก่งจริง หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ
Don't
เฮ้ย วิ่งไปไหนเนี่ย <laughs> ไป บทมันจะวิ่งมันก็วิ่งแบบไม่สนใจอะไรเลยนะครับผม <laughs> ไป เราหาเก้าอี้ต่อเดี๋ยวครับ อืม เก้าอี้ตัวนี้ คิดว่าไงครับ อืม ไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรง ไม่มีความคงทนนะฮะ แล้วเนี่ย นี่ก็ไม่ ไอตัวนี้ใหญ่ไปเกินที่จะแบกไหวนะครับ อืม ถึงมันจะแข็งแรงก็แต่มันใหญ่ไปครับ เราหาตัวอื่นหาตัวอื่น เก้าอี้อย่างนี้นะครับผม โห ไม่ได้เรื่องดูดิ กระจอกเกินไปครับผม เนี่ย โอ้ นี่ก็กระจอก ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง โอ้ ไม่ได้ใช้หรอกเนี่ยจริงๆ เก็บ เก็บออฟหน่อย เก็บออฟ <laughs> ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันต้องออกมา ไม่งั้นไม่เดินเข้ามาหรอก ใช่ไหมเล่าฮะ
Not We don't have some fun? Die. Ashes to ashes.
เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิม <laughs> นี่ครับระหว่างนี้เราก็วิ่งไล่เช็คไปเลยเก้าอี้ตัวไหนดีๆบ้างนะครับ <laughs> ยังคงยังคง ยังคงตามหาเก้าอี้ในฝัน เดี๋ยว หยิบอันนี้มาก่อน อุ้ยเยอะจังเลย monster เยอะจังเลยทำไงดีอะไม่รู้ทำไงดีอะ อะไร ไม่ต้องเข้ามาไปไกลๆส้นตีนเลยอ้าว <laughs> มันตายก่อนแล้วอะ แย่ชะมัด อืมนี่ก็ไม่เรื่องไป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 ที่อื่นไปที่อื่น เฮ้ย เก้าอี้ที่นี่สามารถยกยกไปได้ปะวะ เก้าอี้ตัวนี้ใช้ได้นะเอาจริง นะ โอ้พังง่ายเกินไปว่ะ Cut you in two. ดิฟซิงเกอร์ครับผมไปเลย yeah ไรซัง อ้าวตาย <laughs> ไอ้นี่ก็ไม่ได้เรื่อง ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ อันเนี้ย อันนี้ก็ไม่ได้เรื่องนะครับผม ไอ้นี่ก็ไม่ได้เรื่อง หืม เก้าอี้ตัวนี้ นี่มันเก้าอี้เกมเมอร์ในตำนาน ใช้ได้เลยนี่มีอยู่หลายตัวเลยซะด้วย อืมควรค่าแก่การ มองหาตัวดีๆสักตัวเราจะเอาไปรวมกันนะครับผม กระจอกเกินไป
Whatever. Oh, boring.
นี่ก็น่าเบื่อ
This may be fun.
โอ้นี่น่าสนุกดีนี่
You shall die. What?
อะไรกัน
I can still fight.
ไหนมาลองดูสิ
What
พลังนี่มันอะไรกัน น่าสนใจดีนี่ ไหนดูซิว่า
You think make a fool?
แกจะทนได้แค่ไหน
Pathetic.
Perfect มองขวา มองซ้าย สะดวกพร้อมยก โอเค หลังจากเลือกเก้าอี้เสร็จแล้วเราก็มาลุยกันต่อนะฮะ เราได้เก้าอี้ที่ perfect สำหรับเราแล้ว <laughs> ตัวนั้นแหละดีมาก ดีสุดในเกมแล้วผมว่า <laughs> กระจอกจริงๆไอ้พวกนี้ ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง โอ้ข้างหน้ามี <laughs> เดี๋ยวจำผิดไปทีแป๊บนึงเมื่อกี้ หมุนเลยโอเคหยิบมาครับผม จะถึงบอสสุดท้ายแล้ว ใครที่ติดตามมาถึงตรงนี้ก็แล้วชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจนะครับผม ผมขี้เกียจลงไปสู้กับไอ้ตัวข้างล่างนะครับ ช่างมัน <laughs> อยากเจอบอสเร็วๆแล้ว ไปเลย อ่ะ ลุย ข้างหน้านี้ก็ถึงแล้วนะครับ ฉากตรงนี้ เอ่อ ถ้าเกิดใครเล่นในโลก็จะจะได้ดูฉากนะครับผม เป็นฉากที่ก็ผมว่าฮาดีนะ แต่ผมคงไม่เอามาเล่นอ่ะ มันไม่มีม Dragon Rising ชาร์จสามไปเลย <laughs> ปล่อยสแลชซ้ำครับ Power Hell on Earth ตูมชึบหลบก่อนนะครับผม Farewell No escape เอาออกไปข้างนอกครับผม <laughs> ใช้เบอร์ขึ้นเดียวมาข้างนอก ปอยสแลชใช้รัวๆ เฮ้ย เอาโดนแม่งเอ้ย ผมกด cancel แล้วไม่ทัน หนึ่งทีแล้วนะ มึงเล่นกูหนึ่งทีแล้วนะ เพื่อน อ่า ดอกที่สอง เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมผมกดไม่ถูกวะ พอโดนทีนึงมันจะเป๋อย่างเงี้ยครับผม Now you are end. Goodbye. ฉันจะไม่ยอมแพ้ด้วยที่แบบนี้หรอก ผลไม้นั่นเป็นของฉัน ฉันคือกฎของใต้โลกไม่ใช่เขา บ่นอะไรของมึงเนี่ย อ่ะตบนกไป
I cursed my stars in
ฉันได้สาปแช่ง ดวงดาวด้วยความ เศร้าโศกและความทุกข์
grief and that made my
นั่นทำให้ความรักของฉันนั้นสูงส่ง
and me
ส่วนตัวฉัน นั้น
so low.
ต่ำต้อย นี่เรียกเสือดำมาครับ ปั่นเข้าให้ ลวง แกเป็นใคร
Little wanderer,
เจ้าปีศาจตัวน้อย ได้เวลากลับบ้าน
I thee home.
พูดง่ายๆก็คือเดินมา last shot แบบเนียนๆนะครับผม
Thought I was gonna have to
ฉันคิดว่า ฉันต้องแงะนายออกมาจาก
tummy teeth.
ฟันของมันซะแล้ว
Pardon my delay.
โทษที ที่มาช้านะ
I was
พอดี ว่า
catching up on some reading.
เจอกวี ท่อนโปรดนะ
Yeah, looks like a real page turner.
<laughs> ดูท่าว่านายน่าจะชอบอ่านกวีมากเลยสินะ
So, uh, you think Dante's still in there?
แล้ว นายคิดว่าดันเต้ยังอยู่ข้างในนั้นไหมอ่ะ
If Urizen defeated him, then
ถ้ายูเรเซนปรับเขาได้
I expect he's not much more than Qliphoth pollen by now.
ฉันว่าเขาก็ คงจะกลายเป็นปุ๋ยให้ ต้นไม้นั่นไปแล้วล่ะ
A what?
ว่าไงนะ
Qliphoth.
ต้นควายลอส
It's a tree that grows in the underworld.
ไงต้นไม้ที่โตในนรก
It thrives on human blood, and
มัน กระหายต่อเลือดมนุษย์ และ แน่นอน
those whose blood it sucks, well,
มันดูดเลือดได้ด้วยนะ
let's just say they don't turn out too well.
ต้องขอบอ กว่าสภาพก็ไม่ค่อยจะน่าดูนักนะ
Well, in any case, we need to find out.
งั้น ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องไปดูก่อน
If Dante's alive, we'll save him.
ถ้าดัน เต้เขายังรอดเราก็จะช่วยเขา
If not,
แต่ถ้าไม่ก็ช่างหัวแม่ง
Wait. First, we need to exterminate some
อันดับแรก เราต้องไป ตัดรากของต้นควายลอสก่อน
Qliphoth roots.
V,
วี
what the hell are you?
แกเป็นใครกันแน่เนี่ย
I know, I
ฉันรู้ฉันรู้ฉันมาช้าหุบปากไปเลยก็ถนนมันปิดอ่ะ เฮ้ยนายเป็นวีใช่ไหม นายเห็นนั้นป่ะอันหน้านิ่งๆอ่ะ
Try me, bitch.
โอ้ยกลิ่นโคตรดีเลยของสุดยอด
I'm gonna make something amazing out of this.
Did you just sniff that?
ที่เธอดมมันเหรอ
Do you have any idea where that...
รู้ไหมว่ากลิ่นเป็นไงอ่ะ
Up your butt.
ก็ดูกลิ่นตูดแกแล้วกัน
Focus on the mission?
โฟกัสหน่อยดิวะ วีมอง